โอ้ทุลักทุเลนะครับตอนนี้เมื่อกี้ที่ว่ามันตก กล้องมันกลับหัวนะครับมันเป็นแม่เหล็กมันหมุนได้นะ ไม้เดียวเลยนะครับตอนนี้ก็โอเคไซส์ เนี่ยไซส์ปลาเข็ม ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะครับสักขีดหนึ่งถึงแล้วมั้งเนี่ย ออกเรื่อยๆนะออกเรื่อยๆนะ ออกเรื่อยๆนะ ไม้เดียวนะครับ โอ้โหกลางไกลเลยสุดแขนเลย โอ้โหไหลดูมือ สุดแขนเลย ทำยังไงเนี่ย ปลาอยู่นู่น ปลาอยู่นู่นปลาอยู่นี่ โอ้ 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 บอกแล้วไม้แรกสำคัญเสมอ ดูเลยครับ มาแล้วไหม โอ้โหไม้เดียวเลยนะครับมาแล้ว นี่ไม้แรกไม้เดียวนะครับ ถึงจะเห็นคลิปนะโหไซส์ดีเป็นไง อุ้ยร่วงเลย ดีนะมันหลุดข้างบน โอ้โห นี่